สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้กับรายการพุดดิ้งนะครับผม
พุดดิ้ง
พุดดิ้งพุดดิ้งอีกแล้วพุดดิ้งอีกแล้ว
พุดดิ้งอร่อยไหม อร่อยไหม
พุดดิ้งอีกแล้วอร่อย วันนี้มาเล่นเกม Dead by Daylight กันนะครับผม
ตายโดยแสงแดดครับ
ตายด้วยแสงแดด
นั่นโคตรแสงแดดแหละด้านหน้ามันเป็นกองไฟโอ้
มันเพื่อมาเล่นเจ๊ไข่หมูนะครับ
น่าจะไปเก็บขยะปะเนี่ย
เปล่าเป็นเจ๊ไข่หมูไง โอเค เฮ้ยนี่ก็นานจังเลยเว้ยเฮ้ยพูดปั๊บไปมาปุ๊บเลย
โอ้โหเกิดมาอยู่เจอที่เกี่ยวเลย
เสื้อกูเรืองแสงด้วยโอ้โห กูซ่อมด้านนี้ดีกว่าแม่งปลอดภัยกว่า ซ่อมไปครับเราไม่มีอะไรต้องกลัว
พี่ครับอยู่ไหนกันครับ
เรื่องกลัวนี่
ล่ะ
กูว่ากูน่าจะ
นี่ไง
อะไรวะ
กูซ่อมเครื่องพังเลย
ผมเจอคนคนหนึ่งอ่ะเป็นผู้หญิงอ่ะกำลัง
เฮ้ยสวัสดีท่าน
อยู่ตรงโล มาแจมด้วยคน
เจอปั๊บแม่งมาปุ๊บเลย
อย่าฆ่ากู
พยายามเข้าพยายาม
นั่นไง นั่นไง
มาแล้วเหรอ
ทันไม่ทำเครื่องระเบิด
ซ่อมวืด
แม่งมาใกล้แล้วเนี่ยไอ้ทันมึงทำอะไรลงไปฮะ
มาแล้ว คิดจะแอมเหรอ
เร็วเร็วจุกไปจุกไปจุกไป
ยังไง
กันแล้ว
เอาตี
เฮ้ยชิบหายแล้ว
มันลงไหนตรงนู้น
สักที่หนึ่งอ่ะบูมใจเย็น
เดี๋ยวเราหลบก่อน
มันขดแล้วมันยกแล้วกูขอซ่อมเครื่องนี้ให้เสร็จ
เอดีรัวๆ ที่เกี่ยวแถวนี้ด้วย เห็นปะ
โอ้โห โอ้โหพังสองรอบติด ไอ้บูมถ้ามันมามึงไปช่วยทันนะ
มันอยู่ใกล้ๆเลย
เออ
มันเฝ้าว่ะ
มันเฝ้าเลยเหรอ
วางแถบป้าวางแถบป้า
เล่นตัวอะไรอ่ะ
แม่ง แถบเปอร์
ไอที่มันมีกับดักอะ แต่มันไม่ได้วางอะมันเฝ้า
อ๋อ
ชิบหายเอ้ยมึงอย่าเฝ้าดิปากอะ
บูมพร้อมเปล่าเดี๋ยวกูไปล่อให้ ทันอย่ากดทันอย่ากดทันอย่ากดเมาส์
ได้
ทันไอ้บูมเดี๋ยวกูล่อนะบูม
ทำอย่างไรดี เออเอาเลยเอาเลย
มานี่มึงมานี่
มึงไปไล่มันสิ
มานี่ดิ
เชื่อเดี๋ยวด้วยกู
ไม่มา
มานี่มานี่
ตาย
มานี่ มานี่มานี่ มานี่
เฮ้ยหมดละหมดละหมดละพอ
ทำโซนไว้
ทันอย่าเพิ่งทันโอ้โหทัน
เดี๋ยวดิ เออช่วยเลย
โอ้ยมันโง่ วีกูกดไปแล้วมันไม่ติดอ่ะ
โอ้ยกูว่าอันนี้ไปวะ
RIP เพื่อนๆเราไปละ
เฮ้ยไอ้บูมมาช่วยบูม
เดี๋ยวต้องบัมมึงกลับมามึงจะต้องบัมมึงกลับมาให้ได้
นี่ติดบั๊กอีกแล้ว
บูมเตรียมตัวกดช่วยกูเลยบูมเตรียมตัวกดช่วยกูเลย
เฮ้ยกูบั๊กแล้วเว้ย
ยังไงอะ
ไม่ต้องละไม่ต้องละ ไอ้เตรียมตัวกดช่วยเลยเขาพอมันวางปุ๊บกดช่วยปั๊บเลยไม่ทันละ
บั๊กแล้ว บั๊กแล้ว
โอ้โหแม่งไม่เห็นกูอีก
บูมมาช่วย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  นั่นแหละสวย
ต้องอย่างนี้ไอ้เหี้ยเอ้ย
วิ่ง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 
ติดบั๊กอะไรเนี่ย
เอาดิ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 มาดิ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 
ใครเห็นกูมั่ง
มาดิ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 
เกล้าเกล้า
เฮ้ยโอ้โห
ไม่ให้เห็นกูมั่ง
บูมไปเลยบูมไปเลยเตรียมตัวช่วยกูอีกรอบบูมไอ้บูมไม่ได้นี่ว่ะ
เดี๋ยวที่ นี่อะไรวะ เชียร์แล้วไง
วิ่งวิ่งวิ่ง
อ๋อ
เอ้ย
ไม่ทัน ล้ม
มี
โอ้
กันหมด
ใครเห็นคราบเลือดมั่ง
no ไม่
มีใครเห็นคราบเลือดมั่ง
ไม่เห็น
ไม่
มาแล้ว
มาละ
เอ้ยไม่
รอบนี้นี่บอกเลยว่าไม่มีคำว่าพลาดแล้วคนด้านหน้ากูคือใคร
ฮะคือใครวะ
กาน่า
นั่น
ไอ้กัน
กาน่า
คือใคร
หน้า
สวัสดีกาน่า
สวัสดีกันหน้า
นี่เหรอ
ทำไมอยู่ด้วยกัน3 คนเลยวะ
ทำไมอยู่ด้วยกันสี่คนเลยวะ
โอ๊ยเจ๊ก
ไอ้กันนะ
โอเคซ้ำต่อบูมดูลาดลาวให้หน่อย
ไอ้ อันนี้เห็นกูใครจะแตะเข้าใจไหม ฮะ แกมีเรื่องเหรอไอ้ไปขึ้นมาไปขึ้นมา
มาแล้วมี ไม่เยอะมาแล้ว เมื่อกี้เห็นหน้าขาวมาเชียร์ โอ้โห มานี่เมเยอร์
เดี๋ยวกูเข้าไปช่วยเอง
โดนเกี่ยวละ
มา มามา มาออกมาเลยทันไปเร็วทันไปเลย ทำไมครับทำไมครับเมเยอร์ทำไมครับทำไมมีปัญหาไหมมีปัญหาไหมไปปั่นไฟกันเลยไปปั่นไฟกันเลยกูอยู่เนี่ยในวันอ่ะ
พี่ครับ
จริงอ่ะ
เออไม่ได้ละ
มึงไม่น่าปั่นแป๊กเลย
นี่ไง
ยังไงสุดท้ายมันก็ต้องเดินมาเห็นอยู่แล้วล่ะ บุ๊บ ว่ามึงไม่น่าเฝ้าอะ
ไม่ใจอ่ะ
เอามึงทำอย่างนี้มึงฆ่ากูเลยเหอะ
เดี๋ยวท่านอยู่ไหนเดี๋ยวกูไปช่วย
เฮ้ยมาล่อมาล่อสักคนนี้มาล่อมาล่อดิ
เอ้า เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมา
มาล่อมาล่อมาล่อหน่อยเร็ว
วิ่งแบบ
นั่นแหละทันนั่นแหละ ทัน
บูม
ช่วยแล้ว
กูโดนเกี่ยวอีกรอบกูตายละ
run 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 run
เอ้ยเดี๋ยวทำไมตัวกูบั๊ก
ทำไมทันกลายเป็นงั้นน่ะ
บั๊ก อ่ะไม่บั๊กละ มันพากูไปเกี่ยวอีก
กัปตันอเมริกา great again
ไปแล้วเว้ยเพราะว่ากูโดนเกี่ยวรอบที่2ละ
บูมรักษากูหน่อย
ไม่มีปัญหา
ทันเดี๋ยวไปช่วยทันเดี๋ยวไปช่วย
ตะกี้กูวิ่งมาตลอดทางจะเห็นรอยเท้ากูไหมโอ๊ยโทษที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 
บูมเอ้ย เร็วเร็วเร็ว
เพื่อน กูรู้เว้ยเองไม่ใช่เดอะแฟต
เดี๋ยวไปช่วยได้แน่นอนเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยได้แน่นอน
มันเฝ้าเลยนะ
ใครล่อใครอะไร
เร็ว
อุ้ยเอาไปไปไปบูมบูมไปวิ่ง
วิ่งอยู่
แถบหมดละ
ยังไม่หมด
RIP to me
ยังไม่หมด ทันอยู่มา มานี่มึงมานี่
ตัวสามัคคีวะ
เอ็งมานี่ มึงเห็นกูไหม มึงไม่เห็นกูกูจับไปจังหวะนี้
เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว บูมวิ่งเลย
นี่ไงวิ่งรันเฮือไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่งผัดกันอยู่อย่างเงี้ย
ไปรักษาเลยไปรักษาเลย
ไปแล้วทัน
แต่กูรอบนี้เริ่มมาจะเหลือครึ่งหลอดแล้ว
เอามาโหลดไปนี่มาโหลดไปนี่
โอเคไม่ใช่ครึ่งหลอดตายแล้วมึงไม่ต้องช่วยกูแล้ว
เอา
มาวะ
เดี๋ยวเหลือใครบ้างวะเนี่ย
เดี๋ยวมึงไปปั่นไฟต่อเลยไม่ต้องห่วงกูไปปั่นไฟไปปั่นไฟต่อ
เอากันนะไม่เหลือข้างหลอด มาแล้ว เอ้าชิบหาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรซ่อมต่อซ่อมต่อซ่อมต่อเลย มันไม่สนตอนนี้ เดี๋ยวซ่อมต่อไปเรื่อยๆ
ไม่ผิว
ทานพยายามเข้า
บูมนิ่งๆบูม
มาแล้วบอกด้วย
มันเฝ้าว่าบูม เฝ้าบูม
อ่า
เฝ้านะกูได้ยินเสียงหัวใจมึงอะ เออเฝ้า
เออเฝ้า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 
โอเคทันไปหาที่ปั่นเลยไม่ต้องถ้าอยากให้ชนะนะไม่ต้องช่วยบูม ขอ generator เอง เราต้องสลัด
ไออาชีช้างนี่ไปไหน
จาก
เร็วสิเร็ว
พยายามเข้าบูม เนี่ยมันกำลังช่วยมึงแล้วมันกำลังช่วยมึงแล้วบูม เฮ้ยบูมมาแล้ว มันกดไม่ติดอ่ะกูเห็นมันกดไม่ติดอ่ะ
ไอ้
บูมไปบูมวิ่งก่อนบูมวิ่งก่อน
อะไรวะ
บูมไปปั่นไฟ อย่ามาปั่นกับกู
นี่ไง โอเค แล้วที่มันร้องกวนกระวายนี่มันได้ยินเสียงบ่
เนี่ยปั่นเลยปั่นเลย
วิ่งก่อน
อีกแค่หนึ่งอันอีกแค่หนึ่งอันมึงจะรอดแล้วเร็วอันเนี้ยเร็ว
บูมอยู่ไหน
โอ้ยเร็วเร็วเร็ว
ปล่อยไอ้คนนั้นไปเลย
เครื่องปั่นอยู่ในบ้านใช่ไหม
ไม่ใช่อยู่ข้างนอกอยู่แถวมุมอ่ะ
ที่แรกเลยที่เราปั่นกันอะ
เออว่ะ
จำไม่ได้มุมไหน เนี่ยไอ้มุมปั่นอยู่
บูมปั่นไปเลย
เสร็จแล้วเนี่ย
เสร็จแล้วจะเสร็จแล้วทัน
แล้ว
ไอ้
หาประตู
ดนตรี
ยาชีช้าง
ทางออกรอเลยทันหาประตูทางออกรอเลย
แม่ง
อยู่ไหน
เสือกบิวมาด้วยไง
โอเค
ทางออก
โอเคหาประตูทางออกเนี่ยบุ๊บประตูทางออกเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไอฆาตกรมันเห็นประตูทางออกไหม
ไม่รู้ดิ
ว่าเห็น
แต่ไปเถอะตอนนี้ไปก่อน ตอนนี้ออกให้ได้ก็พอ กว่าจะเปิดทางมันก็นานบุ้มกดชิปบุ้ม
มาแล้ว
เฮ้ย
โอ
เดี๋ยว้ดิ มาในตอนนี้
โอ้ยทันกดนี้ไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆ
โอ้พระเจ้า
นั่นแหละ
เดี๋ยวติด
โอ้โห เอออีกนิดเดียวบูม
ไอ้อา
รัวกว่านี้บูม อีกนิดเดียวหลุดแล้วบูม มาแล้ว
Run.
มาเลย จุกบูมจุกมาสิบูมวิ่งช่วยทันไปแตะทันแตะทันให้ได้ซิกแซก
บูม บูม
โอเคแตะทันแตะทัน แตะทัน โอเคปล่อย
อ๋อ
เร็วดึงคันโยก เร็ว มาหรือยัง เฮ้ยรอดนะเนี่ยได้ไหม
เร็วๆสิ
ได้แล้วไปไป
ไปเร็วมัน
โอ้ สภาพ
โอ้
โอ้ my god แม่โจ้โอ้
โอ้
ไอ้เหี้ยกูลุ้นจะตาย
my god จะ
โอ้
โอ้แล้วแต้มกูแค่ 6,000 ทุกคนแม่ง
โอ้โห
15,000 หมดเลย
โอ้ โอ้
เซ็ง
โอ้
โอ้โหแม่ง
เป็ด
โห
โอ้โหแม่ง
Run.